สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับพวกเราในร้านเคี้ยวฟินกินเพลิ
เคี้ยวฟินกินเพลิ
น เนื่องจากว่าตอนนี้เราก็หิวมากๆนะคะ แล้วก็อยากกินอะไรแซ่บๆนะคะ พอดีว่าที่บ้านเรามีซุปก้อนอยู่พอดีนะคะ เราก็เลยจัดเลยเพราะว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆเผ็ดซูซ่าอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นของจีนอ่ะคือเขาก็จะมีส่วนผสมอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเข้ามาเนาะเพื่อให้รสชาติมันแบบดั้งเดิมแบบหม่าล่าแท้ๆจริงๆ
อืม ใช่ ดั้งเดิม
แต่วันนี้เราก็จะทำเป็นสไตล์เราเนาะแล้วก็แบบ
ใช่
ง่ายๆ หากินได้ที่บ้านแค่ว่าเรามีซุปก้อนอย่างเดียวอ่ะเพิ่มทีเด็ดเข้าไปหน่อยก็คือเส้นหนึบ
ใช่ สองตัวเนี้ย
ใช่เราก็จะใช้แค่2ตัวนี้ทำเป็นหม่าล่าแบบดั้งเดิมเนาะแค่2อย่างนี้ก็กินหม่าล่าแบบจีนๆได้แล้วเนาะ
เราจะทำแบบสไตล์ไทยๆง่ายๆนะคะเราไม่ได้เน้นแบบจีนขนาดนั้นเนาะ
ใช่แบบ ใช่เราจะเน้นแบบผสมผสานเนาะแบบให้ได้กลิ่นหม่าล่านิดนึงแต่ว่ารสชาติก็ยังเป็นแบบรสชาติของคนไทยกินอยู่นะคะ
โอเค
อันนี้ก็คือแบบเครื่องเคียงของเรานะคะ สิ่งที่เราใส่แต่ว่าถ้าทุกคนแบบคนไหนชอบอะไรก็ใส่อันนั้นอันที่เราเองชอบเข้าไปได้เลยนะคะ ใส่เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้ออะไรก็ใส่ไปได้เลยนะถ้ามีนะ
เราอาจจะมาเพิ่มความเป็นไทยด้วยการใส่เข้าไปนะคะเพื่อให้น้ำซุปอะมันมีความเข้มข้นเนาะ
ใส่ไข่ ที่เด็ดของเราก็คือใช้เป็นนมแทนน้ำเปล่าล้วนนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะได้รสชาติที่เข้มข้นเหมือนเราทำต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใส่นมจืดนะคะ
อ่า
มันก็จะทำให้รสชาติของซุปของเราเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็หอมกลมกล่อมมากขึ้นเนาะหม่าล่าถ้าว่าทำหม่าล่าน้ำซุปหม่าล่าเนาะแนะนำเป็นใช้นมนะจะได้แบบเข้มข้นมากกว่าน้ำเปล่านะคะถ้าอยากกินเป็นแบบหม่าล่า
อืม อืม น้ำซุปใส
ใช่น้ำซุปใสแบบหม่าล่าเพียวๆก็ใช้แค่ซุปก้อนอย่างเดียวก็ได้นะคะกับน้ำเปล่าเนาะอันดับแรกเราเปิดเตาก่อน
น้ำซุปใส โอเค เปิดเตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่นมลงไปก่อนเลยนะคะเราเติมนมลงไปพอประมาณนะคะจากนั้นนะคะเราก็ใช้ซุปก้อนหม่าล่านะลงไปเคี่ยวให้หอมก่อนนะ
ระหว่างนี้ก็เปิดเตาไว้แล้วนะคะ ให้นมแบบเดือดๆนิดนึงเนาะ
โอเค
นี้เราจะใส่เป็น2ก้อนเนี่ยเอามาให้ดูหนึ่งข้างหน้า2หลังจากที่เราใส่ซุปก้อนลงไปเข้าไปแล้วนะคะทุกคนเราก็
เราก็เคี่ยวนะคะให้ซุปก้อนหม่าล่าของเรานะคะหอมนะคะ
หอมมาก
ตอนนี้หอมมากหอมติดหัวเลยแหละโอเคทุกคนคะตอนนี้ก็คือซุปก้อนหม่าล่าของเรานะคะเคี่ยวได้ที่แล้วนะแล้ว
ตอนนี้คือได้ที่แล้ว อันนี้คือซุปก้อนละลายหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็เติมผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปหมดเลยเราคิดว่าเราน่าจะประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวให้เครื่องปรุงมันละลายสักนิดนึงนะ
แรงมาก แล้วก็เติมนมลงไปอีกนะคะ
เรายังไม่ใส่หมดนะเราลืม
แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่นมลงไปนะคะ
พอ
เริ่มเข้าที่แล้วแล้วก็จะใส่เส้นหนึบเข้าไปนะคะ
วันนี้เราจะใช้2ห่อเลยนะ อร่อยอ่ะ
พอเราแกะมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะสำหรับเส้นหนึบคือซีลสุญญากาศมาแล้วเรียบร้อยทุกคนคือสะดวกมากๆ แล้วก็เก็บไว้ได้นานมากๆเลยนะคะอันนี้คือแบบเส้นน้ำหนัก
ดูเรานะ
240 กรัมนะคะทุกคนเขาก็จะมีที่ฉีกให้เราอย่างนี้ เราก็จะทยอยใส่ลงไปใส่เส้นหนึบลงไปนะคะ
มันไม่ใส่ ไม่ใส่
ต้องฉีกนะ เราต้องฉีกหน่อยนะ จะได้เส้นจะได้ไม่พลิกกัน ค่ะ จากนั้นเราเติมน้ำเปล่าลงไปนะ เราก็
คนนิดนึงนะคะ ให้มันทั่วกันเนาะ
ใช่ มันจะได้ทั่วเสมอกัน พอเราใส่เส้นไปแล้วนะคะ เราคนๆให้ทั่วถึงนะ จากนั้นปิดฝาเลยค่ะ
ตอนนี้คือแบบเส้นเริ่มอ่อนตัวแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราปิดฝาไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็เปิดฝามาดูน้องหน่อยนะ
น่ากินมาก
เดี๋ยวน้องติดก้นกระทะนะคะ
หอม
คือถ้าเส้นนะถ้าเขาสุกอ่ะเขาจะเริ่มใสขึ้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็คอยพยายามดูหน่อยนะ เขาแปรรูปมาให้แบบว่าอายุการใช้งานที่แบบรอใช้อ่ะนาน เวลาต้มอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย
เดี๋ยวเราจะเติมนมส่วนที่เหลือลงไปนะคะ
เอาของมาวางหน่อย เติมนมที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะ
อู้แม่อู้แม่ เราเบิร์ดเรา คือผักเราไม่ได้หั่นเล็กมากนะคะ ต่อไป
ต่อไปนะคะ เราจะเติมไข่ลงไปนะคะ
หม้อนี้คือเรากิน3คนนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราแบบเซียนค่ะ
ว้า
ว้าวการที่เราเติมไข่ลงไปนะคะ
ว
เพื่อจะทำให้น้ำซุปนะคะ มีความเข้มข้นขึ้นนะคะ ซดเดียดน้ำซุปเลยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนนี่ลูกชิ้นไส้กรอกต่างๆเข้าไปเลย นี่ขาดไม่ได้ ไส้กรอกหม่าล่า ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้กิน ไส้กรอกหม่าล่า
มาค่ะ ตอนนี้เราก็รอเตรียมตะเกียบเตรียมอะไรรอแล้วเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราจะดูเส้นก่อนเด้อ
ว้าว
เพราะอะไรเรากลัวน้องติดกระทะไง แต่นะคะคือหิวค่ะ
นี่เส้นมันจะเริ่ม
ว้าว
อ้อ
นี่นะคะ
หนุกมากเลยฮอทดอกน้องเริ่มแตกเป็นซีกแล้วนะ คือบ่งบอกว่าสุกแล้วนะคะโอ้ยหอมมาก
เอาเลย โอเค
เส้นที่สุกแล้วนะคะ ใช่ค่ะ มันได้รสชาติเปรี้ยวๆปลายๆเนาะ เมย์จะชิมต่อนะคะ
อันนี้เป็นไส้กรอก เอ้า
ร้อน ลาท่านผู้ชมก่อน ค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ในการทำหม่าล่าทั่งโดยการใช้ซุปก้อนหม่าล่าแบบสะดวกสะดวกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่รับชมนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ารสชาติหม่าล่านี่คือแบบถึงมากแกไม่ต้องไปถึงจีนเลยแกอันนี้สามารถกินที่ไทยก็ได้นะคะโอเคค่ะยังไงเราก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย